เอาหมดเลยสามเณรข้างในนี่แหละครับผม นี่นั่งข้างนี้ก็ได้ครับเนี่ย อ่าไกลๆแม่ขาวนะนั่งใกล้แม่ขาวอะไรนะครับ อ่าถวายแล้วบ่ เอาถวายนะถวายนะ
นาเขตสอง กราบนมัสการพระครูสุวรรณมงคลวัฒน์ เจ้าคณะตำบลนาตงวัฒนา เขตหนึ่ง พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ขอกราบนมัสการ เรียนท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนาตงวัฒนานะครับนายเกนัน แสนวงชาลีนะครับ ครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันงาน ฌาปนกิจนะครับของคุณแม่ สุสุกันนะครับที่บุผา หรือว่าคุณแม่สุนะครับยายสุ ตอนนี้นะครับได้นำร่างไร้วิญญาณนะครับของคุณแม่ สุนะครับมาถึงประชาเพื่อรอทำฌาปนกิจนะครับ ลำดับขั้นตอน ท่านรองคำผลชัยโคตรนะครับท่านรองนวลมณี พันธุกรนะครับท่านผู้ใหญ่วิจักรจันลายเจ้าของพื้นที่นะครับ ท่านสบตจงจิตนะครับท่านสบตบรรเทานะครับท่านผู้ช่วย ชัยวัฒน์นะครับท่านผู้ช่วยนุ่มนะครับ จังหน่อยสิได้เป็นผู้ใหญ่บางคนเอาเรื่องไหนนี่แหละ แล้วแต่บ้านเมือง <laughs> หลายท่านหลายคนนะครับท่านผู้ใหญ่นวลจันทร์นะครับที่มาร่วมในงานฌาปนกิจนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนนะครับ กับผมนะครับในฐานะตัวแทนเจ้าภาพนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราทำฌาปนกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ขอเพบุญนำนะครับเมื่อทางบ้านเจ้าภาพนะครับเพิ่นกสิมีการทำบุญแจกข้าวพร้อมได้ตอนบ่ายมาตอนแรงวันนี้ก็ห่อข้าวต้ม
ทวายะธรรมิโน อุปาชิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวาตสังขารา อุปาทวายะธรรมิโน อุปาชิตวานิโรสันติเตสังอุปาสโมสุโข ทเบทตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอทาสังสายโย